สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมีเจ้าตัวมีดพับมานำเสนอนะครับ วันนี้มานำเสนอถึงสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับ ตรงด้ามจับจะเป็นลายกิ๊บมือนะครับของปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นลายไม้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่เหน็บนะครับที่เหน็บ เดี๋ยวผมจะลองผึ่งมีดให้ดูนะครับอ่ะตรงตูดตรงนี้จะมีที่ตอก อ่าเจ้าตัวกระจกนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวมีด มีดด้านในนี่เป็นทรงทันโตะนะครับ เป็นทรงของญี่ปุ่น ตรงมีดก็สลักคำว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ
อายิโนะโมะโตะ
อ่าดูนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ ทีนี้ มีดเวลาเราจะเก็บนะครับ มันจะมีตัวแง่งตรงนี้เห็นไหมครับ กดลงไป แล้วก็พับลงครับ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็กดเงี่ยงข้างหลังนี้นะครับ กดแล้วก็สะบัดออกมา ดูครั้งนะครับ ดูเนื้องานนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมของมันนะครับมาดูความคมของมันว่ามีดตัวนี้จะคมขนาดไหนนะครับ ดูนะครับความคมนี่ใช้ได้เลยนะครับ กระดาษนี่เป็นฟอยล์เนี่ยครับ เป็นฝอยออกมาเลย ก็คมในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งเป็น อีกทรงหนึ่ง ตัวนี้จะเบากว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ ตัวนี้ อาจจะจับรูปทรงจะดูถนัด แต่เป็นมีดคนละทรงกันนะครับ แต่เวลาจับจะค่อนข้างกระชับมือ นะครับ เพราะมันมีร่องครับ ก็ใช้งานก็เหมือนกันครับ มีตัวกดแล้วก็พับลงไป แล้วเราก็มีเงี่ยง ตรงนี้ก็สะบัด โอเค ข้างหลังก็มี ตัวที่เหน็บ ตรงนี้จะแตกต่างกับตัวตรงนี้นิดนึงก็คือมันจะมีตรงมีดตรงคมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นมีดอยู่ ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ใน ไอ ดี นะครับ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ เอ่อ Aod เก้าห้าสามหนึ่ง นะครับ เอ เอ็น นะครับ O Open นะครับ แล้วก็ D Dog นะครับ แล้วก็ เก้าห้าสามหนึ่ง ดูความคมของตัวนี้นะครับ โอ้เจี๊ยบ ถ้าเรื่องความคมให้ตัวนี้นะครับ สอบผ่าน ดูนะครับ ลากยาวๆได้เลย ซอยก็ได้ครับ แต่เรื่องทรงก็คนละรูปแบบกันนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ